หน่อโพธิสัตว์ ทราบแจ้งฮู้สัน ก็สุดสว่างเสี้ยงขียา จึงยอยิ่งยกมือขึ้นไหว้สา รุกขเตวา อินทร์พรหมจุห้อง แม่ธรณี ฮักษาปานป้อง ขอเป๋นพยานจ้วยก๊ำ ขออุทกรรมน้ำนมแม่นี้ ไหลออกเต้าฐานา ตกอาบย้อยเข้าสู่มุขขา อาตมายังตั๋วแห่งข้า หื้อเป๋นพยาน เจ้าไว้แว่นหน้า จอมมาดาจ้วยนี้ พระขุนอินทร์ได้ยินกล่าวจี๊ พิวานไหว้วอนวาน จึงบังคับน้ำหื้อออกสถาน จอมนงคราญนมนางสองเต้า หื้ออุทกรรมหลั่งไหลปุ้งเข้า พระองค์เฮาลูกฮัก ตี้นั้นน้ำนมก็สมใฝ่มัก ไหลออกเต้านมนาง ปุ้งเข้าสู่ต๊องต๋ามอธิษฐาน จอมนงคราญหันจิ่งดังอั้น ลวดสับสน ตั้งต๋นบ่มั่น หันสำคัญแน่คลัก ฮู้ในใจ๋ว่าเป๋นลูกฮัก เหมือนเมื่อต้นหนทวาย บ่กะเม่นต้องลืมสติต๋าย จอมองค์จายเข้าหวันกอดเกี้ยว ฝันเหมือนกิดปืน ปักแตงสอดดั้น อุราในบ่นับ